สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องปาจุยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของแฟนคลับนะครับ ที่เป็นตุ่มเป็นเม็ด ผดผื่นคันคันมากๆนะครับ เป็นบริเวณที่ผิวหนังท่านผู้ชม นะครับ แต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ โจก็ต้องกราบนะครับขอบคุณนะครับน้าตีนะครับน้าตีก็อยู่ ในกทม ซึ่งนะครับก็ทำงานและก็ได้ไปฉีดคุณวักนี่แหละท่านผู้ชม อ่ะเป็นอะไรนะครับ ฉีดคุณวัก2เข็ม3เข็มยังไงก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเราก็จะมาคุยกันว่า อาการของเขาเนี่ยมันจะมีอาการคัน และก็เป็นตุ่มเป็นเม็ดแดงเต็มนะครับ เขาเรียกว่าระบบ น้ำเหลืองโดนทำลายอ่ะ มีสาเหตุยังไงท่านผู้ชม คือหลายๆคนเนี่ยก็จะไปหาหมอแล้วนะครับ ไปหาหมอโน่นนี่นั่น ไปหาหมอที่โรงพยาบาลหาหมอคลินิกก็จะได้ฉีดยาแก้แพ้ยาแก้แพ้แก้คันมากินมาทา แต่มันก็ไม่เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล เพราะความเข้าใจผิดท่านผู้ชม แต่จะเอาอะไรกับประชาชนเนาะเพราะว่าเขาก็คิดว่าโอ้ยเดี๋ยวทายาแก้แพ้กินยาแก้แพ้ เดี๋ยวก็หายมันไม่หายครับ เพราะ ระบบของน้ำเหลืองโดนทำลาย ด้วยการฉีดคุณวักนี่แหละท่านผู้ชม แล้วก็เป็นนโยบายที่ทำให้คนตายมามากมายนะครับ อย่าคิดว่าคุณจะรอดนะครับ ผมเนี่ยไม่ฉีดสักเข็มนะ เอาละนะครับ เราก็จะมาให้ความรู้กันนะครับว่า ทำไมน้าตีเนี่ยเขาถึงมีอาการอย่างนี้ เพราะว่าระบบน้ำเหลืองโดนทำลายไงท่านผู้ชม เลือดเกิดจากน้ำ 91% เพราะ ถ้าหากว่า ท่านใดวันใดวันหนึ่งไม่ค่อยกินน้ำเลือดก็จะหนืดอ่ะเรามาคุยกัน เรื่องของ การแพ้คุณวักนะครับ เอาแล้วท่านผู้ชมฉีดเข็ม1เข็ม2เข็ม3เข็ม4ก็แล้วแต่นะครับ แต่นาตีนี่3เข็มไม่ต้องพูดถึง นะครับ เพราะในการเข้าสังคมเนี่ยนะครับ เป็นการหลอกลวง เป็นการต้มตุ๋นกัน อะไรที่มากมาย คือคนนำเข้ามาก็รวยไปอ่ะนะครับ บริษัทยาก็รวยเลย แต่เราก็จะมาพูดกันว่าถ้าหากท่านใดนะครับ ที่มีอาการผมจะพูดถึงอาการก่อน อาการเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมีอาการ หลังจากฉีดคุณวักเข้าไปแล้วท่านผู้ชม8 เดือน 9 เดือน 10 เดือนก็แล้วแต่บางคนก็9 เดือน บางคนก็10 เดือน บางคนก็12 เดือน นะครับ บางคนอาจจะนานกว่านั้น แต่บางคนบางท่านนี่ก็อาจจะประมาณ5 เดือน 6 เดือน บางคนก็ภายในวันนั้นเลยนะครับ ก็จะมีอาการแบบ 3-4 วันนี้ก็มีอาการแพ้แล้วก็นอนซมเลย ทำให้นะครับร่างกายของคนเราเนี่ยมันรับไม่ไหว เขามีสารอะไรที่อยู่ในร่างกายเรา หลังจากฉีดเข้าไปแล้วนะครับ ฉีดเข้าไปแล้วมีสารอะไร มันจะมีสารนะครับหลายๆตัว แต่ว่าโจก็จะพูดถึงอาการก่อน อาการนี้ก็คือว่าขั้นแรกเนี่ยคือมีอาการ เหนื่อยง่ายท่านผู้ชมสังเกตเลยนะถ้าคุณฉีดคุณวักไปแล้ว มีอาการเหนื่อยง่ายปวดเมื่อยตามร่างกายปวดหัวมึนหัวบ่อย นะครับหัวใจเต้นผิดจังหวะหัวใจเต้นเร็วเกินไป นะครับและที่สำคัญท่านผู้ชม ก็จะมีอาการคือพูดง่ายๆคันเป็นผื่นเป็นตอขึ้นเป็นโรคภูมิแพ้ นะครับเป็นโรคภูมิแพ้ได้ง่าย นะครับแล้วก็ มีอาการไตอักเสบนะครับ ไตอักเสบผนังลำไส้อักเสบบางคนก็ฉี่มาออกเป็นเลือดเลยก็นะเลือดสดๆเลย อันนี้ขอบอกเลยนะครับบางคนถึงขนาด นะครับ คือโยงใยไปถึงขนาดเส้นเลือดตีบเลยเส้นเลือดตีบก็ทำให้นะครับบางทีก็ต้องไปบอลลูนบางทีบางคนก็ยังไม่ได้ไปบอลลูนบางคนก็ถึงขนาดเป็นโรควูบก่อน เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้แล้วก็ ถึงขั้น เป็นมะเร็งในอนาคตต่อไปนะครับมันมีผลกระทบ ต่อชีวิตที่มากมาย โจก็จะมาบอกก่อนว่า ถ้าคุณฉีดคุณวักเข้าไปแล้วมันทำให้เลือดเราเป็นยังไงเลือดหนืด นะครับ พอเลือดหนืดเนี่ยเลือดไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงหัวใจได้นะครับ ก็จะทำให้เป็นโรควูบ ตายไปเลย นะครับตายไปเลยจริงๆ คือเลือดมันทำให้เลือดเราหนืดนะครับทีนี้ พอไปที่โรงพยาบาลหมอก็จะบอกว่าที่เลือดหนืดนะก็เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงหัวใจได้นะครับได้ทันได้ดี เขาก็จะบอกว่า โรคของคนนั้นโรคหัวใจ วายเฉียบพลันเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้ไปเลี้ยงหัวใจได้ท่านผู้ชมทำให้หัวใจเนี่ยมีปัญหาเลยนะครับ ผมก็จะมีภาพไปเรื่อยๆท่านผู้ชมว่ามันเป็นแบบใดนะครับ เราก็จะมาพูดกันนะครับว่าอาการเราบอกแล้วนะครับ อาการเราบอกแล้วทีนี้หมอเนี่ยเขาก็จะลงความเห็นว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมว่าการที่เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอก็จะกลายเป็นโรควูบนะครับ โรคหัวใจวายเฉียบพลัน นะครับหลายๆคนเนี่ยไม่เป็นนะครับทั้งออกข่าวแล้วก็ไม่ออกข่าวนะครับก็แล้วแต่นะครับหมอก็ทำตามหน้าที่ท่านผู้ชมถ้าไม่ทำตามหน้าที่หมอก็จะโดนฟ้องบ้าง โดนให้ออกจากงานบ้าง ยึดใบประกอบโรคศิลป์บ้างโน่นนี่นั่น นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันมีการปกปิดกันแต่โจก็จะมาพูดว่าที่ทำให้เลือดหนืดได้นะ เพราะว่าในคุณวัคเนี่ยคุณวัคซีนเนี่ยมี สารชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า spike protein ท่านผู้ชม spike protein ที่อยู่ในคุณวัคเนี่ยนะครับที่ฉีดเข้าไป1เข็ม2เข็ม3เข็ม4เข็ม5เข็ม6เข็มโอ้ยเอาไปเลยนะครับ 7-8 เข็มอ่ะฉีดไปเลยนะครับข่อยบ่เงิด จักเม็ดผู้ใดฉีดข่อยก็บ่เงิด วันนี้ภาษาอีสานนิดหนึ่งนะนะครับซาวแท็กไม่งึด บ่งึด ใครฉีดกี่เข็มผมก็บ่งึดด้วยครับโจบ่งึดเลย เอาล่ะหลังจากที่ฉีดไปแล้วท่านผู้ชมก็จะทำให้เลือดเราหนืด เลือดเราหนืดเนี่ยมันก็คือในตัวคุณวักมันจะมีสารสไปร์โปรตีนท่านผู้ชม สารชนิดนี้นะมันจะทำให้เลือดหนืดเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงหัวใจได้นะครับ ก็จะกลายเป็นโรคบูบ ตายไปเลยท่านผู้ชมหมอก็จะลงความเห็นว่าเป็นโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันท่านผู้ชมโรคหัวใจวายเฉียบพลันสตอมากนะครับ เนี่ยนะครับชีวิตของเราฝากไว้กับคนใดคนหนึ่งนะครับที่ขึ้นชื่อว่ารมต.ท่านผู้ชมรมต.ที่แล้วนะครับรบ.ที่แล้วด้วยนะครับรวยกันอื้อซ่าเลยไม่มีการยกมือด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจบ นะครับพักนี้จบเลยภูมิใจตายเนี่ย อ่ะละเราก็มาคุยกันท่านผู้ชมว่า แต่นะครับหลังจากที่เลือดหนืดเนี่ยเราทราบกันแล้ว แต่จะมีสารอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมก็คืออยู่ในตัวคุณวักเนี่ยเขาเรียกว่าสารกาฟิล สารกาฟิลเนี่ยมันจะทำให้นะครับ เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ย มันต่ำไปเลยท่านผู้ชมก็คือมันต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆเขาเรียกว่าภูมิตกภูมิต้านทานตก พอภูมิต้านทานตกท่านผู้ชมแล้วเป็นยังไงมันก็จะมีอาการ เป็นหวัดง่ายนะครับมีอาการไอมีอาการจามเรื้อรังเป็นหวัดง่ายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภูมิแพ้เลยเป็นโรคพุ่มพวงเลยท่านผู้ชมเป็นโรคภูมิแพ้ง่ายๆเลย นะครับคุณทำอะไรก็จะเหนื่อยง่ายปวดเมื่อยตามร่างกายปวดหัวเวียนปวดหัวมึนหัว นะครับ ก็คือต่อไปเนี่ยก็คือหัวใจไม่ต้องบอลลูนหรอกบางคนก็ไม่ได้บอลลูนนะไม่มีโอกาสได้บอลลูนเลยคือล้มฟุก นะครับคาสนามกอล์ฟสนามกีฬาต่างๆทั่วๆไปท่านผู้ชมแม้แต่อยู่ที่บ้านบางทีก็ปลูกต้นไม้อยู่ก็ตายไปเลย นะครับกินข้าวอยู่กับหัวฟุบไปเลยนะครับเลี้ยงหลานอยู่ดีๆฟุบไปเลย เอาเป็นอย่างนั้นนะครับ เขาเรียกว่านะครับสารนี้นะครับสารนี้มันจะทำลายเม็ดเลือด ขาวของเราท่านผู้ชมสารนี้เรียกว่ากาเฟนนะครับฟาฟิน ทีนี้สารเนี้ยนะครับ มันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยท่านผู้ชมมีภูมิต่ำเรื่อยมาเรื่อยมาและนะครับโรคมะเร็งหรือโรคอื่นๆก็จะกำเริบโดยแทรกแซงเข้ามาแทรกซ้อนเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับบางคนก็เป็นมะเร็งเลยนะครับเป็นได้ง่ายๆเลยนะจากที่ไม่เคยมีวี่แววว่าจะเป็นมะเร็งก็เป็นได้เลยเอาละนะครับ เป็นที่สำคัญก็คือเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดหัวใจตีบยังไม่พอนะเส้นเลือดสมองตีบไม่มีโอกาสได้บอลลูน นะครับกลับบ้านเก่า สวัสดีครับเลย เอาละนะครับภาพแต่ละภาพผมก็ขอขอบคุณน้าตีนะครับแต่มันมีอาการหนึ่งที่ของน้าตีที่เป็นอาการอื่นๆเนี่ยเขาก็เป็นอยู่แล้ว แต่อาการที่บ่งบอกทางผิวหนังของเราเนี่ย มันจะบ่งบอกนะครับก็คือว่าออกมาเป็นตุ่มเป็นเม็ดเต็มเลยตามภาพเลยนะดูไปเลยนะครับ ผมไม่บอกแล้วภาพไหนภาพไหนบ้างนี่ภาพของน้าตีนะครับที่อยู่กทมนะครับมีอุปสรรคในการนอนมีอาการนอนไม่หลับด้วยนะโรคพวกนี้ถ้าฉีดเข้าไปแล้วคุณจะนอนไม่หลับ นะครับหัวใจเต้นผิดจังหวะด้วย เป็นอย่างนั้น คุณไปหาหมอคุณจะรู้นะครับว่าหัวใจของคุณเต้นเป็นยังไง เต้นผิดจังหวะ นะครับมีอาการนอนไม่หลับกระสับกระส่าย ไตกับตับเนี่ยก็มีการอักเสบนะท่านผู้ชม ออกมาเนี่ย เป็นสีเลือดเลยนะเป็นเลือดออกมาเป็นริมๆเลย เอาล่ะนะครับทีนี้นาตีเนี่ยเขามีอาการคันเขาก็มาโทรคุยกับผมนี่แหละมีอาการคันคุณโจเป็นอย่างที่คุณโจว่าในคลิปทั้งหมดเลยที่หลายๆคนผมออกมานะครับณตอนนี้ผมต้องเปิดเผยท่านผู้ชม ทีนี้เป็นยังไงรู้เปล่า ผื่นก็เต็มก็คันนะครับ ผมก็เลยได้ต้องใช้นะครับ ในตำรับชาสูตรพิเศษท่านผู้ชมเพราะว่ามันไปทำลายเกี่ยวกับระบบน้ำเหลือง ตัวคนเรานี่มีอะไรบ้างผมอยากถาม ตัวคนเราเนี่ยมันมีเลือดกับน้ำเหลืองนะท่านผู้ชมที่เป็นตัวกลไกในการทำงานนะครับถ้ามีเลือดร่างกายคุณก็ไปแล้วนะครับหัวใจก็น็อกหัวใจก็หยุดทำงานทุกอย่างสมองก็หยุดทำงานตับไตไส้พุงก็หยุดไปเลย เขาเรียกว่านะครับก็คือว่าเราไม่มีเลือดในร่างกายทีนี้พอเลือดเนี่ย มันโดนทำลาย นะครับด้วยสารสไปร์โปรตีนเนี่ยและก็กาเฟอีนเนี่ยท่านผู้ชม มันไปทำลายเม็ดเลือดขาวยังไม่พอนะครับมันทำให้เลือดมันหนืดพอหนืดแล้วทุกอย่างก็จะจบสิ้นไปเลย เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะครับมันออกมาทำตามรูขุมขนนะครับผิวหนังของคนเรามันจะมี3ชั้นหลักๆท่านผู้ชมผิวหนังชั้นกำพร้าเนี่ยจะมองเห็นได้ง่ายว่ามันมีผื่นขึ้นมานะครับนี่แหละเขาเรียกว่าโรคภูมิแพ้ไปในตัวแล้วนะครับเพราะมันไปทำลายระบบของน้ำเหลืองของเราไปทำลายเลือดของเราได้อย่างแบบ สุดยอดเลยในการทำลายล้างนะครับมนุษย์ด้วยกันนะท่านผู้ชมบริษัทยาก็รวยนะครับคนที่นำเข้ามานี่ก็รวยนะคนที่อยู่ในบุรีรัมย์เนี่ยรวยเลย นะครับรวยอื้อฟ้าเลยแหละนะครับแล้วก็ไม่มีการยกมือในสภาด้วยนะขอบอกนะครับพรรคนี้จะภูมิใจตายท่านผู้ชม เอาละนะครับเราก็จะบอกกันนะท่านผู้ชมว่า เรื่องของน้าตีเนี่ยนะครับเดี๋ยวกินไปสักพักหนึ่งก็จะดีเดี๋ยวคราวหน้าผมก็จะมารายงานกันแต่คราวนี้เอาแบบ ที่เป็นตุ่มเป็นเม็ดเป็นตอให้เขานะครับได้หลายๆคนได้รู้ได้รับชมกันนะครับทุกวันนี้นะครับโรคสื่อสารเนี่ยมันต้องเปิดเผยท่านผู้ชมนะครับมันไม่มีปกปิดหรอกมันปิดไม่อยู่ช้างตายหนึ่งตัวมันก็ปกปิดไม่อยู่นะครับขอบอกเลยแต่เรื่องของน้าตีเนี่ยครับ ก็เป็น รายที่ล่าสุด ที่โจจะได้มาบำบัดกันนะครับป่านนี้คงถึงแล้วเนาะน้าตีเนาะนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณในภาพที่ให้มานะครับซึ่งเป็นวิทยาทานน้าตีเขาเต็มใจเลยนะโจต้องกราบขอบคุณมาในณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับภาพนะครับซึ่งไปเป็นวิทยาทานต่อไปนะครับทีนี้โจใช้สูตรกับ ของน้าตีเนี่ยคือระบบของน้ำเหลืองโดนทำลายเนี่ยผมก็จะใช้สูตรพิเศษนะครับ เลยนะครับ แล้วก็ในตำรับชาสูตรพิเศษนะครับของแท้ต้องคุยกับโจนะคุณจะเป็นอะไรนะครับต้องคุยกับโจก่อนนะครับคุยโทรศัพท์ที่ ID Line หรือเบอร์โทรเนี่ย 0855896623 นะครับ ID Line มาก็ได้โทรมาก็ได้แต่ถ้าโจยังไม่โทรกลับโจต้องกราบขอ ต้องขออภัยด้วยและจะโทรกลับทุกเบอร์นะครับ อย่าเพิ่งว่าผมนะเพราะ ว่าผมทั้งตัดคลิปทั้งอะไรหลายๆอย่างทำงานด้วยนะครับ เป็นอย่างนั้นผมก็ปลูกต้นไม้ด้วยผมอยากทำอะไรผมก็ทำเพราะว่าชีวิตผมเนี่ยไม่ได้เป็นลูกจ้างใครแล้ว นะครับผมเป็นลูกจ้างตัวเอง นะครับอยู่บ้านเราก็เนี่ยสุขสบายนะครับโจใส่เสื้อ 2-3 ตัวเนี่ยมันยังไม่ร้อนนะครับร้อนก็จะช่วงบ่ายๆเพราะฉะนั้นแล้วนะเช้าๆนี้ผมใส่เสื้อสบายๆท่านผู้ชมในการจัดรายการเอ๊ะทำไมคุณโจต้องใส่ชุดแบบนี้ด้วยนะครับมันเป็นสไตล์ของผม ใช่ไหมครับ เอาละนะครับเราก็ได้พูดได้คุยกันว่า นะครับมันมองเห็นที่ ผิวหนังที่ ผิวหนังชั้นกำพร้าแต่ผิวหนังชั้นในนะครับก็เป็นผิวหนังที่มีต่อมไขมันนะครับ มีคอลลาเจนและอิลาสติกนะครับอันนี้เลย ส่วนที่ชั้นผิวหนังด้านนอกเนี่ยนะครับมันก็จะผุดขึ้นมาเป็นเม็ดๆท่านผู้ชมนี่แหละนะครับ เราก็จะมาบำบัดกันในชั้นหนังกำพร้านะครับแต่ว่าทุกชั้นก็มีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นผิวหนังชั้นในนะครับผิวหนังชั้นในนี้ก็ประกอบไปด้วย คอลลาเจนและอิลาสติกนะครับทาครีมลงไปมันจะเย็นวาบนะครับมันจะมีต่อมขุมขนต่อมรูเส้นผมต่อมรูขนนะครับต่อมน้ำเหลืองนะครับต่อมรับประสาทความรู้สึก เอาละนะครับชั้นต่อมาก็จะเป็นชั้น ไขมันท่านผู้ชมขันใจไขมันเนี่ยจะประกอบไปด้วยนะครับโปรตีนคอลลาเจนนะครับเปรียบเสมือนเบาะรับแรงกระแทก อันนี้เลยนะครับอันนี้ชั้นผิวหนังท่านผู้ชมโจพูดบ่อยมากนะครับ และก็ชั้นนี้จะมีชั้นไขมันเยอะแยะนะครับที่โดนทำลายไปด้วยกันนะครับ ต่อไปก็จะเน่าเฟะนะครับน้ำเหลืองไหลคุณอยากน้ำเหลืองไหลเหรอและไปยืนรอรับคิวเนี่ยในโรงพยาบาลนะครับเขาจะได้กลิ่นน้ำเหลืองคุณเลยเหมือนน้าทูนนะครับ เหมือนน้าทูนที่อยู่ดอนบ้านผือบ้านเนี่ยบ้านดุงเนี่ยนะครับอันนั้นผมบำบัดนะครับดีแล้วนะครับแต่โรคนี้อย่าพยายามเครียดนะท่านผู้ชมถ้าเครียดเนี่ยมันก็จะขึ้นมาใหม่เป็นตุ่มเป็นตอเม็ดเม็ดเล็กๆนะครับแต่อาจจะไม่เยอะแต่มันก็สร้างความรำคาญ ให้เราเป็นอย่างมากในการประกอบ ชีวิตเนี่ยนะครับในการใช้ชีวิตนะครับคันขึ้นมาจะเกายิกๆมันก็เสียบุคลิกภาพแล้วนะครับนอนไม่หลับแล้วต้องมาเกาอีกท่านผู้ชมนะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เอาล่ะนะครับ ด้วยการที่โจได้มาพูดมาคุยกันนะครับ คลิปนี้ก็ แต่ละตัวอย่างนะท่านผู้ชมแต่ละตัวอย่างต่อไปเนี้ยมันจะมีตัวอย่างที่ของโจเนี่ยมีเยอะแยะมากมายท่านผู้ชม มากมายจริงๆนะครับ มันไม่ได้เลือกเพศเลือกวัยนะถ้าคุณฉีดคุณวักไปแล้วนะครับจะ2เข็ม3เข็ม4เข็มก็แล้วแต่นะครับบางคนก็6เข็มก็ภูมิใจนะครับ อย่างว่าที่นายกน่ะ ของเรานะว่าที่นายกพิธาเนี่ย ฉีด6เข็มเนี่ยโอ้ ยังติดโควิดได้เลยจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่มันบำบัดได้ง่ายนะครับ สมุนไพรเนี่ยขิงข่ากระเทียมกระชายกะเพราหอมแดงคุณก็ต้มแล้วก็สูดดมไปสิกลิ่นไอระเหยเข้าไปนะครับมีน้ำส้มสายชูหยอดลงไปสักนิดนึงนะครับเป็นหวัดในจมูกนี่โล่งเลยนะครับผม นะครับก็มาหลอกเอาตังกันท่านผู้ชมและก็ทำให้หลายๆคนตายไง นะครับเอาละนะครับด้วยความหวังดีจากโจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม ในการบำบัดเกี่ยวกับโรคอุบัติใหม่ นะครับ ที่คนหลายๆคนฉีดเข้าไปคุณวักเข็ม1เข็ม2เข็ม3เข็ม4ก็แล้วแต่นะครับเข็ม5เข็ม6ภูมิใจมากคุณโจเอ้ยผมได้ฉีดตั้ง6เข็มเอาไปเถอะ เอาไปเลยนะครับ และคุณจะต้องเรียงหน้าเรียงกระดานมาหาผม นะครับต้องโทรศัพท์มาเบอร์นี้แหละนะครับ ID Line มาก็ได้นะครับผมจะใช้สูตรพิเศษเลยท่านผู้ชมในการบำบัดเรื่องของ น้ำเหลืองโดนทำลายนี่ได้ข่าวว่านะครับ เขามีการวิจัยโอ้ยไม่ต้องวิจัยหรอกนะครับผมทำมาก่อนแล้วกันนะครับแล้วผมก็มีตัวอย่างมา เนี่ยเป็นปี2ปีมาแล้วเรื่องของน้ำเหลืองไม่ดีเนี่ย นะครับแม้แต่แผลเบาหวานความดันไขมันก็แล้วแต่นะครับเส้นเลือดตีบแม้แต่ฟื้นฟูไต ผมก็จะใช้สมุนไพรในการบำบัดนะครับสมุนไพรบำบัดชาตำรับชาหินฟ้าแลบนะครับ และก็มีมากมายหลายชนิดที่อยู่ในนั้นด้วยเรื่องของน้ำเหลือง ชะงัดนักแลเลยครับผมสวัสดีครับ จริงๆ ชะงัดนักแลสิบอกให้